สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคนผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว เลือกความกระชับผิวพรรณทั้งภายนอกและภายใน ด้วยสบู่สมุนไพร Fit to You กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Fit to You กันต่อนะคะ คุณผู้ชมช่วงนี้เป็นช่วงถามตอบปัญหาสุขภาพ กับคุณหมอณัฐธีรื่นกลิ่นค่ะ อย่างช่วงที่แล้วนะคะ เราก็มีตัวอย่างไปแล้วนะคะว่ามีแขกท่านหนึ่งนะคะที่ได้มีการรับประทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของ New KC Life ไป แล้วก็ได้ผลอย่างดีค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการบำรุงสุขภาพ นั่นก็คือทางด้านของ B1 รวมไปถึงเบต้ากูแคนนะคะที่ไปช่วยขับของเสียออกจากร่างกายของคุณสุภาพสตรีนั่นเองค่ะ วันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะ ที่เราจะต้องมาคุยกับทางด้านของคุณหมอณัฐธีกันสักหน่อยนึงค่ะ แต่ว่าหนึ่งโรคหรือว่าเรื่องราวโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่เราจะมาพูดคุย วันนี้ค่ะเป็นสาระน่ารู้เลยนะคะ คุณผู้ชมเราจะพูดถึงเรื่องของยาที่สามารถจะไม่ให้รับประทานด้วยกัน เพราะว่าถ้ารับประทานด้วยกันแล้วจะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บรวมไปถึงอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ กับคุณหมอณัฐธีรื่นกลิ่นค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะคุณหมอจะมาพูดคุยถึงเรื่องยาที่ห้ามรับประทานร่วมกันรวมไปถึงอาหารต่างๆด้วยนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปลงลึกรายละเอียดตรงนั้น
ครับ
อย่างที่ช่วงที่แล้วเราได้พูดคุยกันไปเรื่องของที่ทางด้านคุณอลิสา
อืม
ที่อาจารย์ณเมืองนนท์ได้มีคลิปวิดีโอตัวอย่างว่าเธอเป็นโรคเกี่ยวกับปวดท้องประจำเดือนมาก แล้วก็พอทาน B1 หรือเบต้าคูแคนเข้าไปก็จะช่วยขับเมือกออกจากร่างกาย เหมือนกับเป็นสารพิษชนิดหนึ่งไหมคะเมือก
ครับ น่าจะเป็นสารพิษชนิดหนึ่งครับแล้วก็ถ้าได้อาหารเสริมที่
ค่ะ ค่ะ
มีประสิทธิภาพนี่มันก็จะขับของเสียออกจากร่างกาย อาจจะเป็นที่ผนังมดลูกหรือว่า
ค่ะ
บริเวณปากมดลูกก็ได้นะครับ
เหมือนกับแบบนี้มันสะสมมานานใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับครับ
เวลาพอมีอาหารเสริมเข้าไป ก็จะเหมือนกับไปช่วยขับออกมา
ใช่ฮะแล้วก็ไปได้ถูกที่ถูกจังหวะ
ถูกที่ถูกจังหวะด้วยนะคะคุณผู้ชมขับออกมาแบบนี้ก็จะทำให้ระบบภายในต่างๆดีขึ้นใช่ไหมคะ
ประมาณนั้น ครับ ดีขึ้นใช่ครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะหากว่าอยากจะลองรับประทานด้วยตัวเอง หากว่าคุณผู้ชมคิดว่าเอ๊ะมันจะได้ผลจริงหรือไม่บางคนอาจจะมีปัญหาอยู่นะคะ ปวดท้องประจำเดือน หรือว่ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับภายในก็สามารถลองใช้
ครับ
B1 หรือเบต้ากูแคนไปได้นะคะใช้ดีแล้วก็บอกต่อด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ก็สามารถส่งคลิปวิดีโอเข้ามาในรายการ
<laughs> ใช่ครับ
ได้นะคะว่าใช้ดีจริง ๆ เป็นอย่างไรกันบ้าง
ครับครับ
มากันที่โรคที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับยานะคะ คุณหมอ
ครับ
ยาที่ห้ามทานร่วมกันก็มีอยู่หลายอย่างเลยนะคะ
ครับ
วันนี้ชนิดแรกเลยที่เขาบอกว่าห้ามทานร่วมกัน คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่ายาที่เขาห้ามทานร่วมกันมีอะไรบ้าง หลายคนคิดว่า เอ๊ะคงไม่เป็นไรมั้งมันก็ยาเหมือนกันกินพร้อมกันไปได้แต่ที่จริงไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
อย่างยาอันแรกนะคะก็คือยานอนหลับกับยาแก้แพ้โอ้โหสองตัวนี้อันตรายยังไงคะคุณหมอ
ยานอนหลับชื่อก็บอกอยู่แล้วนะว่าช่วยให้เราหลับ
ค่ะ
ช่วยเป็นยาอาจจะเป็นยากล่อมประสาทชนิดหนึ่งนะครับยานอนหลับ
ยานอนหลับก็คือยากล่อมประสาทชนิดหนึ่ง
ใช่เพื่อให้ประสาทของเรา
ค่ะ
ว่างแล้วก็สงบแล้วก็ทำให้หลับ
ว่างสงบหลับไปเลย
ใช่ครับอาจจะไม่ใช่เป็นยานอนหลับแบบที่ใช้
ค่ะ
วางยาในห้องผ่าตัดอะไรอย่างนี้แต่พวกนี้จะมีประสิทธิภาพช่วยให้เราหลับได้
อ๋อ คือยานอนหลับปกติแล้วคนส่วนใหญ่ที่ทานจะเป็นโรคอะไรคะคุณหมอ
ก็อาจจะเป็นโรคเครียดนะครับ
โรคเครียดนอนไม่หลับ
ใช่ครับอาจจะมีโรคเกี่ยวกับเรื่องการลดน้ำหนักก็จะมียาสารพวกนี้ประกอบอยู่ด้วย
ค่ะ อ๋อมีด้วยใช่ไหมคะแล้วส่วนใหญ่ยานอนหลับนี้ทานกี่เม็ดคะคุณหมอคนที่ทานส่วนใหญ่
นะครับ ใช่ครับ ก็ตามโดสแล้วก็1 เม็ดแต่ก็แล้วแต่นะครับอย่างตัวไดซิแพมก็จะมีตั้งแต่2มิลลิกรัม5มิลลิกรัมแล้วก็แรงก็10มิลลิกรัม
ค่ะ ค่ะและอย่างความรุนแรงของยานอนหลับนะคะคุณหมออย่างเช่นเราทานไป1เม็ดมีฤทธิ์กี่ชั่วโมงทำให้เรานอนหลับแล้วมีผลข้างเคียงยังไงบ้าง
ครับ ก็จะมีโอกาสประมาณ6ชั่วโมงได้
6 ชั่วโมง
ทำให้เราหลับลึกนะครับ
หลับลึกเลยใช่ไหมคะ
ครับตื่นขึ้นมาก็รู้สึก
ปลุกยังไงก็ไม่ตื่นแล้วคุณหมอ <laughs> หลับลึกเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกสบายโล่งประมาณนี้
ก็เหมือนกับว่าหลับลึกไม่ทำให้มีอะไรมาทำให้ตื่นได้เลย
นะครับ ครับแต่มันเป็น
ค่ะ
ยาที่ใช้ ทานเนี่ยมันจะเป็นเสพติดชนิดหนึ่งนะครับ
เหมือนกับว่าพอทานแล้วได้ผลดีหลับลึกทุกวันก็
ติดใจ
ติดใจ
ใช่ครับ
ทานไปอีกแบบนี้บางคนก็ถึงขั้นกับเสพติดรุนแรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับบางทีอาจจะต้องเพิ่ม
โอ้โห
จาก2เป็น5จาก 5เป็น10อะไรอย่างนี้ถึงจะหลับอะครับ
ค่ะ โอ้โห จาก2เป็น5จาก5เป็น10นี่เยอะเลยนะคะคุณหมอ
เยอะครับ
และนอกจากนี้จะเห็นว่ายานอนหลับส่วนใหญ่แล้วแพทย์เขาก็จะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้
ใช่ครับห้ามซื้อเองด้วย
ทำไมคะ ห้ามซื้อเองใช่ค่ะ
เพราะมันก็ถือว่าเป็นยาอันตรายชนิดหนึ่ง นะครับ
แบบนี้ถ้าเราไปปรึกษาคุณหมออย่างดิฉันเป็นโรคเครียดแบบนี้ยกตัวอย่างนะคะแล้วเราบอกว่าเรานอนไม่หลับคุณหมอก็จะอ่านให้ยานอนหลับมาหรือว่าให้แก้ปัญหาโดยวิธีอื่นมีนอกจากนี้ไหมคะ
ครับ ครับ มีครับมีถ้าเกิดเรานอนไม่หลับก็สิ่งแรกเลยก็คือคุณจะออกกำลังกายช่วงเย็นนะครับออกกำลังกายแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ให้อ่อนเพลียกันไปเลย
ใช่
<laughs> ค่ะ
<laughs> แล้วก็มีทานอาหารให้ถูก สุขลักษณะ
นอกจากนี้เขาบอกว่ามีอาหารบางชนิดด้วยนะคะคุณหมอที่ทำให้ร่างกายเราสามารถนอนหลับได้สบาย
ใช่ครับใช่
ค่ะ
แล้วก็มีการผ่อนคลายอย่างทีวีก็อย่าไปดูภาพยนตร์พวกเครียดเครียดนะฮะ
ดูหนังตลกตลกสนุกสนานไป
แล้วก็พวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กาแฟอะไรก็ไม่ควรจะทานหลัง
ค่ะ
อาหารเย็นนะครับเพราะว่ามันจะมีส่วนในการทำให้เราหลับยาก
อ๋อนี่ไม่ดีเลย ค่ะ เราหลายคนบอกว่ากาแฟนี่โอเคยกเว้นแต่แอลกอฮอล์นี่บางคนบอกว่าไม่ได้ตอนเย็นมานี่ต้องทานแล้วหลับสบายอันนี้เกี่ยวไหมคะคุณหมอ
บางคนคิดว่า
ค่ะ
โอกาสที่พอทานเข้าไปเมาแล้วก็จะทำให้หลับง่ายใช่ครับแต่จริงๆแล้วมันจะทำให้เราหลับยากนะครับ
อืมหลับใช่ค่ะอืม หลับยากอืม
บางทีอาจจะหลับไปในช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่พอตื่นขึ้นมาคราวนี้แหละ
อ๋อจะตามมาเขาเรียกว่าการแฮงก์ปวดหัว
จะ ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ก็ไม่สมควรใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็เสียสุขภาพด้วย
อืมค่ะนอกจากนี้อ่ะมาถึงยาแก้แพ้กันบ้างยาแก้แพ้ส่วนใหญ่แล้วเขาใช้ทำอะไรกันบ้างคะคุณหมอ
ครับ ยาแก้แพ้
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีฤทธิ์ ทำให้ร่างกายเราเสื่องซึมง่วงมาครับ
ใช่ค่ะ
ก็คืออย่างเช่นคอเฟนนะครับที่ใช้แก้แพ้ทั่วไปนะครับแล้วก็พวกยาลดน้ำมูกต่างๆยาแก้ไอบางตัวก็จะมีสารพวกนี้อยู่ด้วย
อืม ค่ะ อืม
ที่เขาให้เรามีอาการง่วงซึมก็เพื่อให้เราได้ร่างกายได้พักผ่อนจากการเป็นหวัด
ค่ะ อืม
หรือจากการติดเชื้ออะไรต่างๆเพื่อให้เรา
ติดเชื้อแพ้ต่างๆอืม
มีอาการได้รับพักผ่อน
ก็คือว่าพอทานยาแก้แพ้ไปแล้วคุณผู้ชมก็คงเคยทานใช่ไหมคะพอทานไปเสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งจะเริ่มเกิดอาการง่วงง่วงซึมแล้วก็หลับไปเลย
ครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วทำไมค่ะ
คราวนี้ถ้าเกิดเรามาทาน
ร่วมกันกับยานอนหลับ
ยานอนหลับกับมันก็ยิ่งเสริมกันไปใหญ่
โอ้โห <laughs> อันนี้หลับไม่ตื่นเลยนะคุณหมอ
คือมันก็จะเป็นอันตรายกับร่างกายเรามากด้วยโดยเฉพาะเกี่ยวกับระบบหัวใจนะครับ
ค่ะ อืม โอ้โหหัวใจเป็นยังไงคะคุณหมอ
อาจจะมีอาการเต้นแรงเล่นเร็วขึ้น
อื
นะครับ
ม
ก็อย่างมีข่าวเหมือนกันว่าทานยานอนหลับผสมกับ
ค่ะ
พวกยาแก้แพ้นะครับแต่ในปริมาณที่เยอะนี่ก็หลับแล้วไม่ตื่น
อืม
นะครับ
และอย่างยาแก้แพ้นี่ควรทานกี่เม็ดคะคุณหมอ
ถ้าทำมิลลิกรัมฮะทาง
ค่ะ
ก็ควรจะประมาณ2มิลลิกรัมแต่นอกจากบางคนที่เป็นมากๆอาจจะ5มิลลิกรัมนะครับสำหรับยา
อืม ค่ะ ก็สำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้อากาศเป็นหวัดต่างๆแล้วก็แพ้ผดผื่นคันอะไรก็ทานยาแก้แพ้แต่ว่าไม่ให้ทานร่วมกับยานอนหลับ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับแต่ยาแก้แพ้ก็มีหลายแบบคือ
อ่า ค่ะ
ในแบบเดี๋ยวนี้ก็จะมีแบบที่ทานแล้วไม่ง่วงก็มีสำหรับทานตอนกลางวัน
อ๋อ ค่ะ
คราวนี้ถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องเครื่องจักรหรือขับรถอะไรเนี่ยถ้าเราทานทั้งยานอนหลับและยาแก้แพ้ด้วยก็จะเป็นอันตราย
ค่ะ อ
อย่างมากเลยืนะครับยิ่งทำงานในเครื่องจักรโรงงานอุตสาหกรรม
ม ค่ะ
อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
ใช่ค่ะเราจะเห็นว่าบางที
ครับ
บางคนทานยานอนหลับยาแก้แพ้นี่แหละค่ะทำให้เกิดประสบอุบัติเหตุเบอร์เบอร์เออ
เบอร์เบอร์เมอเมอ หลับในบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะคุณหมออันตรายมากเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องอ่านฉลากยาด้วยนะคะเวลาทานยาอะไรเราจะเห็นว่าฉลากยาจะมีคำเตือนอยู่ว่าห้ามรับประทานในช่วงที่ขับขี่ยานพาหนะต่างๆจะทำให้เกิดอาการง่วงซึมแล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้
ใช่ครับใช่ ครับ ใช่ครับ
นี่นะคะก็คือคู่แรกที่ห้ามทานร่วมกันก็คือ
อ่า
ยานอนหลับกับยาแก้แพ้นั่นเองนะคะ
ครับ
ต่อไปค่ะนั่นก็คือยาละลายลิ้มเลือดกับน้ำมันปลาเป็นยังไงคะคุณหมอเอายาละลายลิ้มเลือดก่อน
ยาละลายลิ่มเลือดก็เป็นยาที่ใช้ในการ
ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นพวกที่เป็นโรคเกี่ยวกับพวกไขมันโรคความดันโลหิตสูงหรือว่าโรคหัวใจ
อ๋อค่ะ
นะพวกนี้จะไปละลายลิ่มเลือดให้ จากการลิ่มเลือดที่มันแข็งตัวใช่ไหมครับใช้แอสไพรินบ้างอะไรบ้างมันจะช่วยให้เลือดเราไหลเวียนดีขึ้น
ค่ะ ก็คือไปละลายลิ้มเลือดที่แข็งตัวอยู่
ใช่ครับ
ให้ขับออกมา
ให้มันมีระบบไหลเวียน
มีระบบอ๋อ
ปกตินะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นพวกที่เป็นไขมันในเส้นเลือดหรือความดันโลหิตสูงพวกนี้มันจะเส้นเลือดจะตีบตันเราก็ต้องใช้ยาละลายลิ่มเลือดเข้าไปช่วย
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ป่วยเฉพาะใช่ไหมคะคุณหมอที่ได้รับยานี้
ใช่ครับใช่
แล้วส่วนใหญ่เขาจะทานกันยังไงบ้างคะ
ก็ทาน ตามอาการแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น1เม็ดตอนเช้ามากกว่า
ค่ะ อ๋อจะทานตอนเช้า
ครับ
1 เม็ดเท่านั้นก็เพียงพอ
ใช่ใช่ครับ
ยาละลายลิ้มเลือดหลายคนคิดว่าอาจจะดูห่างไกลกับตัวเองแต่ที่จริงแล้วก็สามารถเกิดขึ้นได้
ครับ ส่วนน้ำมันปลาก็เป็น
แล้ว ค่ะ
น้ำมันปลานี่ก็จะทำให้ตัวเลือดใส นะครับแล้วก็ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น
น้ำมันปลานี่อันเดียวกับน้ำมันตับปลาไหมคะคุณหมอ
ก็คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันแต่คนละอย่าง
ครับแต่น้ำมันใช่น้ำมันปลานี่จะบำรุงร่างกายยังเคยมีข่าวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ดูทาง YouTube นะครับแต่ทีวีเอามาออกว่าคือ เมื่อสืบไปแล้ว นักศึกษาคนนั้นเขา
ค่ะ
ทานทั้งยาแอสไพรินแล้วก็ยาน้ำมันปลาเนี่ย
อ๋อถ้า
แล้วก็
ค่ะ
ถึงกับเสียชีวิตแต่
โอ้โห
คนเข้าไปช่วยไม่ได้นะครับแต่กล้องสามารถจับภาพได้
ค่ะ น้ำมันปลานี่ช่วยในเรื่องใดคะคุณหมอทำไมถึงนิยมทานกันเยอะ
มันอาจจะบำรุงร่างกายนะครับช่วยให้มีการระบบไหลเวียนโลหิตดี
อืม บำรุงสมองไหมคะคุณหมอส่วนใหญ่จะเห็นว่าทานน้ำมันปลาน้ำมันตับปลาบำรุงสมองให้ฉลาดขึ้น
ใช่บำรุงสมองใช่ครับ
มันจริงไหมคะคุณหมอ
ก็มีส่วนครับมีส่วนเพราะฉะนั้นนักศึกษาเขาถึงใช้กัน
มีส่วนแต่อาจจะไม่ถึงกับฉลาดเลย
ใช่ครับ
อาจจะช่วยให้ความจำดีแล้วเขาเรียกว่าสมองปลอดโปร่งขึ้นเท่านั้นแต่
ใช่พอดีน้องนี่เขาอาจจะเป็นโรคความดันด้วยก็เลยอาจจะทานร่วมกันโดยไม่ทรา
ค่ะ อืม ค่ะ
บว่ามันคู่กันแล้วอันตราย
ถ้าทานคู่กันปุ๊บเกิดอะไรขึ้นบ้างคะคุณหมอผลร้ายที่สุดเลย
ก็คือสมมุติว่าเรามีแผลไม่ว่าจะเป็นเลือดออกตามไรฟันอะไรเนี่ยเลือดมันจะไหลไม่หยุดเลย
ค่ะ โอ้โหเลือดไหลไม่หยุด
นะครับ อาจจะขาด factor 7 factor 8ตัวนี้ทำให้ร่างกายเลือดไหลไม่หยุด
ค่ะ อันตรายมาก ค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะแค่2คู่เท่านั้นก็คือยานอนหลับยาแก้แพ้แล้วก็ยาละลายลิ้มเลือดกับน้ำมันปลาที่ไม่ควรทานร่วมกันนะคะเดี๋ยววันต่อไปเราจะมาพูดคุยกันต่อว่ายาแล้วก็อาหารอะไรบ้างที่ไม่สามารถทานร่วมกันแล้วก็ทำให้เกิดอันตรายวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอณัฐีมากค่ะที่เข้ามาให้สาระดีๆกับเราในวันนี้ขอบคุณค่ะคุณหมอ
ครับ ดีครับ
เช่นเคยนะคะคุณผู้ชมคะหากว่าอยากจะสอบถามเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆอะไรทานคู่กับอะไรได้บ้างหรือว่าไม่ได้บ้างเราก็จะนำมาตอบปัญหาในรายการของเราค่ะรวมไปถึงต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีรายการเรานะคะไม่ว่าจะเป็นซินวี่เบต้าคูแคน B1 รวมไปถึงสบู่ Fit to You ค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการ Fit to You แล้วนะคะดิฉันพัชรากันที่มาลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ